ที่พระพุทธรูปที่ท่านพระอาจารย์สร้างเนี่ย ปกติที่เห็นโดยมากทั่วไปวัดที่อื่นนี่จะเป็นพระทรงเครื่องปางจักรพรรดิหรือว่ามีความอุดมสมบูรณ์ต่างๆเนี่ยครับ
ถ้าได้ยินเพิ่นว่าสิเอามาถวายปางจักรพรรดิ
ครับ แต่ว่า
อันนี้เนี่ย
ครับเหตุที่ต้องสั่งอันนี้ท่านอาจารย์สั่งล้อขึ้นมาเองนี่ มีความเป็นไปเป็นมาไดครับ
อันนี้พระอาจารย์เขียนออกแบบเองเนาะตรงนี้เนาะ
ครับ
นี่พระอาจารย์เขียนเองออกแบบเองคือจังซี่ว่า วัดนี่ แต่ละวัดนี่สิสร้างปางนี่น้อยมากเด้
ครับ
น้อยมากเลย เพิ่นอาจสิบ่เห็นความสำคัญหรือให้ความสำคัญน้อยก็บ่ฮู้นะ แต่ว่าส่วนของพระอาจารย์นี่พระอาจารย์ว่าจังซี่ว่า ปางนี่เป็นปางที่
บำเพ็ญทุกขกริยา
บำเพ็ญทุกกิริยาเนี่ยแต่ว่า พระอาจารย์เคยได้ยินมา ทางอีสานเฮา อาจจะถ้าว่าทางอีสานทั้งหมดเลยก็อาจสิบ่แม่น
ครับ
อาจสิเป็นเฉพาะกลุ่ม หรือเฉพาะอัน ส่วนซะ เพราะว่าเขาว่า ไอ้หล่อพระเนี่ย หรือสร้างพระนั่น ปางทุกกรกิริยาเนี่ยมันทุกข์มันยากว่าซั่นมันลำบากว่าซั่นว่า
ครับ
เพิ่นเลยบ่พากันอยากหล่อพระปางนี้
อยาก ครับ
เพิ่นเลยไปหล่อพระ ความเชื่อของเขาน่ะนะ
ครับผม
ความเชื่อของเขา ไปหล่อพระที่ เขาเรียกว่าแต่งองค์ทรงเครื่องอะไหม
ครับ
เพชรนิลจินดาจังซั่นไหม
ครับปางจักรพรรดิ
มันสิได้ห่างสิได้มีซั่นเด้
ครับ
อันนี้ได้ยินมาเนี่ยเพิ่นเว้าเด้ พระอาจารย์บ่ได้เว้า เพิ่นเว้าเพิ่นบัดนี้พระอาจารย์ก็เลยเอาแนวคิดนี่นะเฮ้ย เพิ่นคือพากันคิดจังซั่นเพิ่นคือพากันเว้าจังซั่นว่า
อืม
พุทธเจ้านี่ปางพระพุทธเจ้านี่ ปางใดก็ดีหมดถ้าเป็นพระพุทธเจ้าแม่นบ่ ยิ่งเป็นปางทุกกรกิริยาเนี่ย ยิ่งสมควรที่สร้างขึ้นมาเพื่อ เป็นเครื่องเตือนสติให้พระภิกษุหรือให้ญาติโยมบำเพ็ญเพียรแม่นบ่ก็เพิ่นสิได้หลักธรรมก็เพิ่นสิได้ธรรมะ
อื ม
ก็เพิ่นสิได้อัน ไอ้แนวทางมาฝึกมาสอนเป็น 2,500 ปีเด้มาปานเนี่ย
ครับ
เพิ่นต้องผ่านจังซี่มาเพิ่นต้องเฮ็ดจังซี่มาเพิ่นต้องทุกข์เพิ่นต้องยากมากลับสวนกันเนี่ยเพิ่นหนีจากออกจากพระราชวังสมบัติพระสถานหมู่เฮาไปสร้างพระสมบัติพระสถานนี่บัดนี้
อืม
สร้างพระที่ประดิษฐ์ประดับประดาจังซั่นนะเห็นบ่ปางนี่ก็เลยคนเข้าใจนี่เข้าใจคลาดเคลื่อน หรือบ่มีความเข้าใจเลย เลือกก็น้อยมากที่รอปางเนี่ย นี่แหละ พระอาจารย์ก็เลยต้องการอยากเป็นเฮ็ดเป็นเตือนสติให้ญาติโยม บ่ว่าการอยู่การกินหรือพระภิกษุเฮาคือกัน เนาะ ก็ที่ได้บอกว่าเบิ่งเพิ่น อย่าไปกินดีหลายอย่าไปกินแซ่บหลายอย่าสิไปโลภหลายอย่าสิไปอยากได้หลาย เพิ่นบำเพ็ญเมียเพิ่นเพ็ญมาเนี่ย หนีจากลูกจากเมียหนีจากสมบัติพัสถานเนี่ยออกจากเวียงจากว่างมานี่ นี่ก็คือได้สติแล้วได้เตือนสติแล้วได้ธรรมะแล้ว เพื่อสิมาทุกข์ก่อนกิริยานี่ หาทางหลุดพ้นจากแนวหมู่นี้ นะถ้าบ่มีปางนี่เพิ่นก็บ่ได้ตรัสรู้คือกัน
ครับ
ถ้าบ่ได้ปางนี่เพิ่นก็บ่ได้ธรรมะมาคือกัน
อืม
เห็นบ่ เพราะปางนี่เป็นปางที่สำคัญมากเลย คือปางทั่วไปเนี่ยเป็นปางที่เพิ่นได้ เสวยวิมุตติธรรมแล้ว
ครับ
ได้ตรัสรู้เป็นสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วแม่นบ่
ครับ
แต่ก่อนหน้านั้นนี่ฮะนี่
อืม
เห็นบ่ก่อนหน้านั้นนี่ฮะนี่ คนสิเห็นแต่บั้นปลายแต่เริ่มต้นนี่สิบ่ค่อยเห็นบ่ค่อยหัวซา
ครับ
สิไปหัวซาแต่ว่าเพิ่นไปอันปางนั่นปางนี่หรือปางมหาจักรพรรดิดีหมดทุกปาง
อืม
ดีหมดทุกปางอันนี้เฮาเว้าแต่เฉพาะปางนี้
ครับ
บ่ฮู้ว่าพื้นที่อื่นหรือภาคอื่นเพิ่นคิดคือกันบ่แต่ว่าส่วนของพระอาจารย์เนี่ยพระอาจารย์ได้ยินมาจังซี่ทางอีสานไหม เพิ่นเข้าใจคลาดเคลื่อนอยู่นะคลาดเคลื่อนอยู่ก็เลยอยากสร้างเป็นเครื่องเตือนสติให้ญาติโยม ให้พระให้เณร ได้สอนเขา เพราะว่าก็เพิ่นสิ ได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย เนี่ยล่ะนี่ล่ะ
อืมต้องผ่านตัวนี้มาให้ได้
แม่น
ครับ
บ่แม่นว่าสบายมาก่อนเด้
ครับ
เพิ่นสบายมาก่อนอยู่ดีกินดีมาก่อน เพียงแต่ว่าจุดนั้นมันบ่เป็นทางพ้นทุกข์ซื่อๆมันบ่แม่นหนทางพ้นทุกข์เพิ่นถึงมาเรียนรู้จากกายเจ้าของจากจิตเจ้าของ
อืม
เทพเทวดาพระอินทร์ก็ถึงได้มาดีดพิณให้ฟังแม่นบ่
ครับ
นางสุชาดาถึงได้มาเฮ็ดข้าวมัทุปายาสกวนข้าวทิพย์ให้แม่นบ่
ครับ
ถึงได้ฉันขึ้นมาเห็นบ่มันต้องเริ่มจากจุดนั้นขึ้นมา นี่ เห็นบ่ถ้าบ่เฮ็ดจุดเนี่ย เฮาก็บ่ได้เรียนเฮ็ดนี่บางคนมายังบ่ฮู้เลยปางอีหยัง
ครับ
นั่นเห็นบ่ เพิ่นเป็นหยังได้มาเฮ็ดจังซี่เนี่ย
อืม
ถามเฮาอยู่ซื่อ
ครับ
นี่จังบ่ฮู้จัก นี่ล่ะมันก็ยังได้บอกได้สอนจังซี่ล่ะเห็นบ่ เฮาได้กราบว่ามันเป็นความอิ่มอกอิ่มใจหรือเป็นความที่ ส่วนตัวดอกเนาะที่พระอาจารย์อยากได้ปางนี่
ครับ
อยากได้มากเลยล่ะ
อืม
ว่าก็เลยได้ออกแบบ เขียนแบบเขียนร่างให้ลูกศิษย์ไปรอมาไปเฮ็ดมา
ครับผม อืม
นี่ล่ะ มันเป็น เป็นเครื่องเตือนสติ เจ้าของได้อย่างดีเลย
ครับผมอืม
เนาะ ในการบำเพ็ญธรรม เฮานี่กินดีอยู่แซ่บอยู่สบายสิไปนั่งสมาธินิดๆหน่อยเพิ่นว่าซั่นว่าน่ะอดข้าวอดน้ำอยู่ว่าซั่น
อื
เนาะก็สิได้ธรรมะก็สิได้วางแนวทาง
ม ครับ
ให้อันภิกษุมาฮอด 2,500 ปีมาปานนี้
อืม
นี่ล่ะต้องผ่านหมู่นี้มา
ครับ
เนี่ยก็เลยได้
อืม
หล่อองค์นี้ขึ้นมา
ครับแล้วทีนี้ที่วัดของท่านพระอาจารย์มีการหล่อท้าวเวสสุวรรณนี่ความเป็นไปเป็นมาจั่งใดครับเพื่อสิได้หล่อครับ
โอ้ของท้าวเวสสุวรรณนี่อันนี้ของลูกศิษย์มาถวาย
อ๋อครับ
อันนี้ก็รอมาลูกศิษย์มาถวายท้าวหิรัญพนสูตร
ครับ
มาถวาย
อืม
เพราะว่าถ้าพระอาจารย์สิหล่อเนี่ย พระอาจารย์สิหล่ออยู่1 รอยพุทธบาท คือมีแล้ว2
อืม
รอยอยู่นี่แต่ว่าญาติโยมเพิ่นสิมาปิดทองพระอาจารย์บ่ให้ปิดทอง
ครับ อ๋อ อืม
รอยพุทธบาทจำลองเนี่ย
ครับผม
ก็เลยสิหล่อใหม่อีก2 รอยพุทธบาทเนี่ย
ครับผม
เป็น4 รอย เพราะว่าที่เฮ็ดหม้องชั้นโขดหินขึ้นไปพุ่นแม่นบ่
อืม
จำลองภูขึ้นไปหั่นก็สิเป็นรอยมณฑปรอยพุทธบาททั้งพุ่น
อืมอาครับ
แล้วก็พระ พุทธหายโศก ประจำเมืองฟ้าแดดสงยางประจำอำเภอกมลาไสยท
ครับผม
ี่เป็นประธานพระวิหารทั้งเทิงพุ่นที่สร้างพระทั้งเทิงนี่ก็คือสิเตรียมรออันใหญ่2อย่าง
อืม อืมครับ
ที่รอที่เตรียมรออยู่นี่2อย่าง
ตอนแรกผมเข้าใจว่าท่านอาจารย์มีนิมิตเกี่ยวกับท้าวเวสสุวรรณจึงได้มีการ ได้สร้างไว้โอ้ก็ได้ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นมาถวาย
อ๋อ อันลูกศิษย์เพิ่น นิมิตขึ้นมาเนาะจริงๆแล้วนะพระอาจารย์บ่อยากไปเว้าเรื่องการนิมิตหรือจั่งใดจั่งใดคือนะอันนั้นดอกเนาะ
ครับ
เพียงแต่ว่า ลูกศิษย์เขาเจ้าก็ นิมิตหรือบอกกล่าวหรืออันใดขึ้นมาก็จั่งได้นำมาถวายจั่งซี้นะ ครั้งแรกสิไปตั้งอยู่ข้างนอกพู้นก็ต้องมีเหตุหรือมีเรื่องมีราว
ครับ อืม
ก็เลยต้องมาตั้งข้างใน
อืม อืม
ก็ ถ้าว่าเราก็บ่เปิดอีกล่ะอันเรื่องนี้ถ้าเปิดก็กระจายอีกล่ะ
ครับ ครับ
ถ้าเว้าความแม่นล่ะมันพากันมาเอาเลขเอาเบอร์อย่างเดียว
อืมบ่ไอ้เนี่ยนะผมก็เลยอยากได้เป็นความรู้ว่าเป็นได้นิมิตขึ้นมาจั่งใดครับถึงญาติโยมผู้นั้นถึงได้มาสร้างมาถวายครับ
อ๋อเนาะ เพิ่นสิเห็นเป็นองค์ขึ้นมาเลย องค์ขึ้นมาแล้วประดิษฐานจั่งซั้นจั่งซี้เพิ่นสิบอกรูปร่างลักษณะขึ้นมา แล้วเพิ่นก็เอามาเลยจั่งซี้
อืม โอ้คือ
เอามาแล้วก็พาให้พระอาจารย์ไปเบิ่ง
โอ้องค์ท้าวไปเข้าฝันเพิ่น
ไป นิมิตไปหยังขึ้นมาเป็นลักษณะจั่งซี้แม้กระทั่งเอามานี่เพิ่นก็นำไปหม้องหั้นหม้องนี้ที่ลูกศิษย์ก็มาเว้าให้ฟังบ่ขาดคือกันจั่งซี้นะ
อืมโอ้เพิ่นก็ เมตตาจิตไปโปรดไปอ๋อ
แม่นๆอันนี้อันลูกศิษย์ลูกหาที่ไปหั้นไปนี่นี่ เพิ่นมาเว้าให้ฟัง
อ๋อครับอืม
อันนี้เพิ่นมาเว้าให้ฟัง เนาะเพิ่นมาเว้าให้ฟัง ซึ่งก็ได้สร้างเหรียญสร้างหยังอันในยุคแรกก็ของท้าวเวสสุวรรณ
อืม
ก็ถือว่าเป็นเหรียญ ท้าวเวสสุวรรณอาจสิเป็นเหรียญแรกของจังหวัดกาฬสินธุ์ก็ได้
อ๋อ
ยุคนั้น
เออก็เลยเป็นรุ่นเทวราช ปราบมารเนี่ยครับอืม
แม่นๆแล้วจุดนี้มันก็ถือว่า ประสบการณ์มันหลายอยู่ ประสบการณ์บ่มีจนบ่ติดวัดจักเหรียญพู้นแหล้ว
อ๋อเพิ่นระบุบ่ครับว่าตอนที่เพิ่นได้นิมิตมานี่ว่าต้องสร้างหรือว่าหล่อรูปปั้น
บ่
ท้าวเวสสุวรรณต้องเอามาไว้ที่นี่ไหมครับเพิ่นระบุมานั่นบ่ครับ
บ่ บ่
อ๋อ
เพียงแต่ว่าอัน โอ้ถ้าว่าเหนือธรรมชาติมันก็สิเป็นเหนือธรรมชาติมันก็สิฟังเบิ่งบ่งามเนาะ
ครับ
ก็เพียงแต่ว่าเวลาเฮาเฮ็ดเฮาสร้างนี่ ต้องจังซี่จังซี่จังซี่เนี่ย ครูบาอาจารย์เพิ่นสิมากำชับของเฮาเองดอกจังซี่แหม
ครับ
เอิ้นว่าแฮงครูเพิ่นสิพาเฮ็ดพานั่นเองดอกจังซี่นะ
อื ม
เฮาบ่ไปกล่าวอ้างถึงนิมิตหรือ ส่วนที่มันนอกเหนือจาก ข้ออ้างซะ
ครับ
เนาะ เรื่องนี้มันเป็นปัจจตังอีหลี
ครับ
เรื่องการสร้างหรือเฮ็ดวัตถุมงคลคือเฮาไปสร้างเหรียญสร้างหยังมันเป็นบล็อกแตกเป็นสัตว์จังซี่นี่ล่ะ มันก็เป็นเหตุเป็นนั่นตามสถานการณ์ไปน่ะนะ
ครับ
ส่วนพระเฮาก็อยู่ซื่อๆนี่ล่ะ
อื
<laughs> เฮ็ดเอาจังซี่เนาะ
ม อ๋อครับนี่แหละผมก็เลยว่าเออแปลกคือว่ารูปลักษณ์เพิ่นสง่างามดีครับก็เลยว่า เห็นคนมาเรื่อยๆอยู่
จริงๆมาหลาย มาหลายแล้วก็ได้ประสบการณ์หยังมันหลายอย่างนั่นล่ะเพียงแต่บ่ให้เขาไป
ครับผม
โฟกัสจุดนี้หรือบ่ไปเสนอเรื่องราวที่มันจังซี่แหม
อืม ครับอืม
อันคนก็เลยบ่ค่อยรู้
ครับแต่ถ้าเกิดมองในแง่ของศาสนาพุทธเราก็ถือว่าเพิ่นก็เป็นไอ้หัวหน้าชั้นจาตุมหาราชการเดะล่ะ
เพราะ ก็ทุกอย่างทุกอย่างถ้าเฮานี่หนึ่งผีสองเทพเทวดามาคู่กันอยู่แล้ว
อืม
จริงๆแล้วนี่มันมีมาแทบทุกศาสนา
ครับ
ทุกเชื้อชาติแม่นบ่
อืม
เรื่องนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะ
ครับ
เรื่องเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว เรื่องผีเรื่องเทวดาซึ่งพระพุทธเจ้านี่อันนี้ปฏิบัติธรรม ตึงเกินไปแม่นบ่ย่อนเกินไปแม่นบ่
อืม
เพิ่นถึงได้ว่ามันพอดีแม่นบ่
ครับ
อันพระอินทร์ถึงได้ลงมาดีดพิณน่ะพระอินทร์ก็ถือว่าเป็นเทวดาแม่นบ่
ครับ
แน่
อืม
เห็นบ่ ตั้งแต่เกิดจนเพิ่นปรินิพพานก็คือเทวดามาตลอด นะบ่ว่าเรื่องราวต่างๆบ่ว่าพุทธประวัติบ่ว่าตอนนั้นตอนนี้เรื่องผีเรื่องเทวดาที่อยู่กับพุทธศาสนาเฮามาตลอด
ครับ
เนาะ ถือว่าเป็นเรื่องปกติซะ
อืมครับ
คนสิมักถามว่าเทวดามีไหมผีมีไหมจังซี่น่ะ
ครับผม
อ้าวก็เลยบอกให้เพิ่นตายก่อนเพิ่นแม่นแล้วเนาะให้เพิ่นตายก่อนแม่นแล้วเฮาบ่ทันตายแม่นจังซี่เนาะ
<laughs> ครับผม
แต่เพิ่นว่าจังซี่นะ
ครับ
มาคู่กันมามันเป็นเรื่องราวเล่ามาหรือสืบเนื่องมา
ครับ
ตลอดจังซี่นะ
ครับ
ขนาดเฮาว่ามีบ่มีจังซี่เนาะ เฮาก็ได้มาของเฮาจังซี่แหม
ครับผม
แล้วเพิ่นก็มาสอนเฮาจังซี่แหม
ครับ
แล้วเฮาก็เว้าคือเพิ่นสอนได้นี่ทั้งที่เฮาบ่ได้เรียนนี่แหม
ครับ
แน่
มันเป็นปัจจตังเนาะ
เห็นบ่ล่ะมันเป็นปัจจตังของไผของมัน
รู้เห็นได้เฉพาะตน
ฮู้เห็นไผฮู้เห็นมัน
ครับ
บางองค์เนี่ย เพิ่นได้บารมีเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
ครับ
บางองค์เนี่ยเพิ่นได้ หลักธรรมหลักอันนั้นมาสอนโดยเฉพาะ บางองค์เนี่ยเป็นพัฒนาโดยเฉพาะ
ครับ
บางองค์ทั้งพัฒนาทั้งสอนบางองค์นี่ทั้งสร้างทั้งเสก
ครับ
ทั้งสอนเนี่ย
ครับ
แต่ละองค์จริตแต่ละองค์ก็บ่คือกัน ฐานแต่ละองค์ก็บ่คือกันความรู้แต่ละองค์ก็บ่คือกันเฮาสิได้เอาองค์ใดองค์หนึ่งเป็นพื้นฐานหรือเอาเป็นที่ตั้ง
อืม ครับ
ก็บ่แม่น
ครับ
แม่นบ่ เพราะว่าบุญกุศลหรือวาสนาแต่ละองค์บ่คือกันจั่งซี้
แล้วก็ความต้องการของญาติโยมแต่ละคนก็บ่คือกันอีก
บ่คือกันจักแนว
ครับ
คือบ่เฮ็ดจั่งซั้นคือบ่จั่งซั้นจั่งซี้คือบ่จั่งซี้จั่งซั้นเนี่ยเห็นบ่
ครับผม
สิเอาไปถูกใจญาติโยมก็มาบวชเอาบวชเฮ็ดเอาโลด
<chuckles> ครับผมโอเคมื้อนี้ได้ความรู้จากท่านพระอาจารย์หลายอย่างแล้วครับผม
<chuckles> เออๆๆ